สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน วันนี้อากาศดีมากค่ะทุกคน อากาศวันนี้แดดโปร่งใสดีมากค่ะ ที่สวีเดนค่ะวันนี้ มื้อนี้ต้อสิพาทุกคนมาหาเก็บผักนะคะทุกคน มื้อนี้เฮาสิมาเก็บผักอีหยัง ต้อสิพาทุกคนดูนะจ๊ะ ต้ออยากกินแกงส้มนะคะทุกคนค่ะ ก็เลยมาหาดูผักนะคะ ตรงนี้ก็คือบริเวณ นี่ค่ะ เรามาหาเก็บผักกันจ้าวันนี้ค่ะทุกคนค่ะ แถบนี้ก็คือ lägenhet นะคะทุกคน lägenhet ก็คือแฟลตนะคะ บริเวณข้างหน้าก็เป็นแม่น้ำค่ะ อากาศดีโปร่งใสค่ะ มื้อนี้ต้อยพาทุกคนมาหาเก็บผักกันเนาะจ้า ดอกไม้ดอกสิบปากำลังออกเต็มป่าอยู่ค่ะ สวยงามจ้า อยู่ริมทะเลสาบค่ะทุกคน อยู่ริมทะเลสาบสวยงามมากค่ะ ดอกไม้ขาวเต็มป่าเลยค่ะช่วงนี้จ้า เจอแล้วค่ะ ผักชุดแรกของเรานะคะ นี่ค่ะ เพิ่งจะขึ้นใหม่ๆ อ่อนๆ อยู่นะคะพี่น้อง ขึ้นใหม่ๆ อ่อนๆ แซ่บๆ อยู่เนาะค่ะเนี่ย ดูค่ะ เรามาเก็บผักกันจ้า อันนี้ผักติ้วฝรั่งนะคะพี่น้องค่ะ เรามาเก็บผักติ้วฝรั่ง เอาไปกินกับลาบก็แซ่บเลยค่ะ มันสิออกเปรี้ยว เปรี้ยวๆ ค่ะ กะแถวบ้านต้อผักกะสิบ่ทันได้หลายเนาะค่ะพี่น้อง กะหายากๆ อยู่เนาะจ้า แต่มื้อนี้ก็พอได้อยู่จ้านี่ ต้อเห็นหลายอยู่จ้า นี่ค่ะ เขาก็ยังทันได้ขึ้นยาวเนาะค่ะพี่น้อง ยังทันได้ขึ้นยาว เดี๋ยวต้อพาไปหาดูอันที่ยาวๆ กว่านี้ก่อนนะจ้า หลายอยู่ค่ะหม่องนี้จ้า นี่ค่ะ อันนี้สวยเลยค่ะทุกคน สวยเลยค่ะ ต้อ ถ้าเราจะเอาใบก็ได้ เพราะว่าอ่อนๆ อยู่ค่ะเนี่ย อุ้ย เอาไปแกงส้มปลา ไปซื้อปลานิลเนาะจ้ะพี่น้อง ไปซื้อปลานิลจักโตแล้วกะแกงส้มกิน ต้มส้มบ้านเฮานะจ๊ะ ผักป่าธรรมชาติตอนนี้ก็เริ่มมีมาอยู่ ได้กินเทื่อละนิดเทื่อละน้อยแล้วเนาะจ้ะ ถึงสิบ่หลายก็มีแถบต้อมันทันได้ออกหลายเนาะค่ะ อากาศก็ยังหนาวอยู่ แต่ก็พอหาได้อยู่จ้ะ หาผักป่าได้อยู่ นี่ค่ะ มันทันได้เป็นยอดขึ้นสูงเนาะค่ะพี่น้อง มันทันได้เป็นยอดขึ้นสูง แต่ได้อ่อนๆ สิก็แซ่บๆ เด้ เปรี้ยว เปรี้ยวอำลำดีพี่น้องเอ้ย ผักติ้วเฮานี่เองนี่แหละค่ะ รสชาติผักติ้วเฮาเองนี่แหละจ้ะ บริเวณสนามหญ้านี่ผักติ้วหลายหลายค่ะทุกคนค่ะ ผักติ้วป่าหลายคักจ้า บริเวณสนามหญ้าตรงนี้ค่ะ เยอะมาก แต่มันทันได้ยาวเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ทะเลสาบก็น่านั่งเรือนะคะทุกคน ตรงนี้เขาจะมานั่งเรือกันค่ะ จุดตรงนี้นะคะ นั่งเรือกันแล้วก็ใครอยากมานั่งเล่นน้ำตรงนี้นะคะ ก็ได้ค่ะ ช่วงหน้าร้อนนะคะ แต่ช่วงนี้ยังลงน้ำบ่ได้นะคะทุกคน ช่วงนี้ลงน้ำนี่คือเป็นสักงอกๆเลยนะคะทุกคนค่ะ นี่จ้ะ โขดหินที่สวยงาม น้ำใส ให้ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ สวยสุดๆ ฝั่งนู้นก็จะเป็นแฟลตนะคะทุกคนจ๋า เป็นแฟลตที่เขาสร้างใหม่ขึ้นใหม่นะคะ ฟาร์มสิงโต อ่อนๆ อ่อนๆ อร่อยมาก ดอกฟักทองเราดีๆ นี่เอง นี่ค่ะทุกคน มาเก็บผักชีล้อมนำกันกับต้อเด้อจ้า บัดเนี่ย กวางมันมีหญ้ากินแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้จ้า เขาบ่มากินนี่แล้วค่ะ บัดเนี่ย เป็นที่ของต้อแล้วเนาะจ้า กวางน้อยเพิ่นบ่มาเก็บแล้ว บ่มานั่นกินแล้วจ้า บัดนี้กะ ต้อพาเก็บผักชีล้อม ต้อหิวข้าวค่ะ เลิกงานมา เลิกงานมานั่นน่ะ ต้อเอาไก่ออกจากช่องฟรีซแช่น้ำร้อนไว้อยู่เนาะจ้า ต้อสิแกงใส่ผักชีล้อมค่ะ อ่อนๆ แต่ยอดอ่อนๆ ค่ะ เก็บผักชีล้อม เก็บผักป่าเนาะค่ะทุกคน ของป่านี่อร่อยที่สุดเลยค่ะ ไร้สารพิษด้วยนะคะ บ่มีสารพิษนำ เพิ่นทันได้ยาวเนาะจ้า ถ้าธรรมดาเพิ่นสิยาวคักแท้ดีเนี่ย หม่องเนี่ย เสียงชาวบ้านเพิ่นตัดหญ้าพี่น้องเอ้ย บัดเนี่ย ทำกับข้าวกินกันค่ะ ผักป่าใกล้บ้าน ผักป่าใกล้บ้าน จริงๆ ผักตัวนี้เพิ่นก็กินได้เด้ค่ะพี่น้อง ตัวนี้จ้ะ ต้อเห็นช่องอื่นเพิ่นเก็บกินอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าต้อก็บ่เคยกิน เพิ่นว่ามันแซ่บอยู่ ต้อก็บ่เคยกินดอกจ้ะ ผักป่าทุกชนิดก็คือบ้านเฮาล่ะค่ะ ส่วนมากก็สิกินได้เบิดทุกอย่างล่ะค่ะ ผักชีล้อมนี่มันมีที่มาที่ไปเด้ค่ะพี่น้อง มันมีที่มาที่ไป ตำแย ตรงนี้สวยงามมากค่ะ ตรงนี้งามอีหลีจ้ะ นี่ เบิ่งนะจ้ะพุ้น อ่อนอ้วรั่วเลย ได้ผักแล้วค่ะ เราไปทำกับข้าวกินค่ะมื้อนี้จ้า ได้ผักแล้วต้อก็เก็บผัก มื้อนี้ต้อก็ไปเก็บผักมาเนาะค่ะ สิเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ สิเฮ็ดอาหารหลังเลิกงานนะคะ วันนี้ไปเก็บผักมากะต้อก็ได้ผักชีล้อมนะคะ ทุกคน แล้วก็ต้อก็ไปเก็บได้ผักติ้วฝรั่งด้วยนะคะ แล้วก็ดอกฟันสิงโตค่ะ วันนี้เราจะมาอ่อมไก่กันเนาะค่ะ อ่อมแบบลาวๆ กันเนาะค่ะ แต่ว่าต้อก็สิมีผักกวางตุ้งฝรั่งด้วยนะคะ ทุกคน กวางตุ้งฝรั่งด้วย เรามาทำกับข้าวกันค่ะ วันนี้ค่ะ โห หม้อก็ได้ โอ้ย หม้อดีๆ ก็บ่มาเฮ็ดค่ะ คั่วไก่มันสุกก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ทำกับข้าวกันค่ะ หิวข้าวแฮงพี่น้องเอ้ย ผักป่ามาแล้วค่ะ ผักป่ามาแล้ว บ่ต้องซื้อผักนะคะทุกคน ผักป่าเราอร่อยกว่าผักซื้ออีกเนาะค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผักชีล้อม นี่ผักกาดสนิมค่ะ ผักกาดสนิมต้อลวกไว้แล้วเนาะค่ะทุกคนจ๋า แล้วก็ต้อก็สิเอาผักติ้วฝรั่งใส่นำเนาะค่ะ ใส่ทุกผักเลย อร่อยอร่อยค่ะ อ่อมไก่ค่ะ อ่อมไก่ใส่ทุกผัก รอผักป่ามาเป็นปีแล้วนะจ้า กินแซ่บๆ นำกันกับต้อเด้อบัดเนี้ย ลืมบ่ได้ก็คือใบกระเทียมป่าค่ะ ที่ต้อเอาใส่ช่องฟรีซไว้เนาะค่ะ ต้อใส่ช่องฟรีซไว้ ใบกระเทียมป่าของเราจะหอมอร่อยมากค่ะ ข้าวคั่วก็ใส่นำเนาะค่ะ มันจั่งสิหอม หอมข้าวคั่วนำนะจ้า ใส่นิดหน่อย ข้าวคั่ว ข้าวเหนียว นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราลงมือกันนะคะทุกคน ต่อไปนี้ ลงมือกินกันจ้า แล้วค่ะ อ่อมไก่ใส่ผักป่าจ้า ไปกินข้าวนำกันกับต้อจ้า บัดนี้จ้า ผักป่านี่อร่อยอีหลีนะจ๊ะ ผักชีล้อมค่ะ ผักชีล้อม กวางตุ้งป่า แล้วก็ผักดอกฟันสิงโตเนาะค่ะ นี่ค่ะ ดอกฟันสิงโต อร่อยค่ะ แซ่บทุกผักเลยจ้า แซ่บทุกผักเลยพี่น้อง นี่ค่ะ อ่อนๆ ต้อสิขอกินข้าวไปเรื่อยๆ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ต้อเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่ติดตามดูรับชมต้อนะจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขและอร่อยกับข้าวไปกับต้อนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กวางสิงโต อ่อนๆ